สวัสดีครับ ของดีทุกคนมีได้ วันนี้มาดูเหรียญวัดแหลมท่าน้ำปู่เจ้าสมิงพรายตำบลบางยะแพรกอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันข้างในกันนะครับ มาดูรายละเอียดด้านหน้ากันนะครับผม รายละเอียดด้านหน้าก็องค์พระนะครับ ต่อโค้ดใต้ฐานปั๊มดูมีมิติอ่านออกชัดเจนนะครับ พระพุทธรังสีวงเล็บหลวงพ่อตากแดดนะครับ ตัวองค์พระก็จะมีความคมชัดมีความนูนต่ำนะครับ มองได้อย่างชัดเจน ซ้ายขวาลายพญานาคนะครับ ลายไทยชัดเจนนะครับ ไม่มีตำหนิ มาดูด้านขวาเหรียญกันนะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ ก็เป็นลายปั๊มนะครับ ลายขีดขีดขีดเส้นๆนะครับ สวยงามครับ ได้ส่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะชัดเจนเช่นกันนะครับ ก็คือเส้นเส้นขีดขีดเหมือนกันนะครับ ได้ทรงเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีตำหนิ มาดูด้านหลังเหรียญกันนะครับ ผมด้านหลังเหรียญก็จะมียันนะครับ ด้านซ้าย24นะครับ ด้านขวา22ก็จะเป็นปี 2560นะครับ 6 ปีที่แล้วนะครับ วัดแหลมเมืองพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ จะคมชัด เช่นเคยนะครับ คลิปนี้สร้างเพื่อการศึกษานะครับ ไม่มีเจตนาการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ